สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่สี่นะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ฮานอยก็คือเวียดนามนะฮะเวียดนามพิเศษนะครับของวันที่สี่วันนี้วันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนะครับสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮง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 นะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับ วันละสี่คลิปนะครับสำหรับฮานอยนะกดติดตามไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดจะได้ไม่ต้องตามหากันนะว่าอาจารย์ลงคลิปนี้แล้วยังอาจารย์ลงคลิปนี้แล้วยังจะได้ไม่ต้องถามหาแบบนี้นะครับถ้าเรากดติดตามแล้วมันจะมาหาเราเองเลยนะครับแต่ต้องกดถูกใจทุกคลิปทุกคลิปหน่อยนะมันจะได้รู้จักทางมาไง พอมันรู้จักทางมาแล้วมันก็จะมาตลอดเลยล่ะอ่าอันนี้ครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ วันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอยพิเศษหรือเวียดนามพิเศษนะครับเป็นหนึ่งสองสามนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอืมเป็นที่หนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองสองเก้าเก้าสองสองศูนย์ศูนย์สองนะครับส่วนชุดวินนะครับหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ ฮานอยปักพิเศษนะอ่าครับ อ่าโอเค แบบนี้ หนึ่งสองนะครับหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะครับสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์นะครับ หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งวินนะครับอืมตามนี้นะเน้นที่หนึ่งครับประมาณนี้นะครับ หกนะครับประมาณนี้นะครับ จุดเอาเลยจุดเลย หรือใครจะรูดก็ได้นะครับ อีกสเต็ปหนึ่งก็คือรูดหนึ่งกับสองเลยนะอ่าส่วนสามเนี่ยเอาไปพิจารณาบางคนก็ชอบสามก็เอาสามไปจัดประมาณนี้นะครับ คนชอบค่อยจัดนะ อ่าคนชอบค่อยจัดนะครับ วงกลมเนี่ยคือเน้นนะวงกลมเนี่ยคือเน้น ไม่วงกลมเนี่ยคือรองนะอ่า อ่า เอาตามนี้เลยครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงๆๆครับ แนวทางวันนี้ก็มีตามนี้นะครับสวัสดีครับ